ครูทรายคะ ถ้าเราจะจัดโปรโมชั่นเงื่อนไขกู้ไม่ผ่านยินดีคืนเงินให้กับลูกค้า เราควรที่จะต้องระวังเรื่องอะไรบ้างคะอ่ะครูทรายขออนุญาตแนะนำแบบนี้นะคะ ในส่วนของการจัดโปรโมชั่นหรือว่าเงื่อนไขตรงนี้นะ สิ่งที่จะต้องระวังเลยก็คือในเรื่องของการปฏิเสธจากแบงค์นะถ้าเราจะให้เงื่อนไขกู้ไม่ผ่านยินดีคืนเงิน เราจะต้องระบุให้ชัดเจนตั้งแต่กระบวนการเสนอราคาจองแล้วก็ทำสัญญาเพื่อให้มีหลักฐานนะที่ชัดเจนนะคะนี่คือส่วนแรกเลย ส่วนที่สองในเรื่องของใบปฏิเสธจากธนาคารค่ะตรงนี้เราจะต้องได้รับใบปฏิเสธจากธนาคารให้ชัดเจนนะ ไม่ใช่ให้ทางพนักงานขายยื่นกู้ไปแล้วก็บอกว่าไม่ผ่านแล้วก็คืนเงินลูกค้าไปนะคะ ไม่เอาแบบนี้นะ เสียโอกาสในการขาย เพราะว่าบางครั้งนะพนักงานน่ะจองเอายอดค่ะ เราอยากได้ยอดโอนกรรมสิทธิ์ใช่ไหมคะ แต่พนักงานขายจองเอายอดจองค่ะนะตรงนี้ก็ไม่ได้เนาะต้องระวังในเรื่องนี้ด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนที่สามก็คือเราจะต้องชัดเจนนะคะว่าถ้ากู้ผ่าน กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเรียกว่าผ่านนะ เราจะได้ไม่ทะเลาะกันทีหลังกับลูกค้านะ ถ้าเราชัดเจนในส่วนตรงนี้ตั้งแต่แรกนะ แล้วก็บีฟฝ่ายขายให้ดีนะหนึ่งคือเราจะช่วยลดความเสี่ยงนะในเรื่องของการที่จะถูกฟ้องร้องกับลูกค้ามีปัญหากับลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนที่สองนะคือลดความเสี่ยงไม่เสียโอกาสในการขายให้กับยอดจองหลอกนะที่พนักงานพนักงานขายของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ อาจจะแบบเออนิดนึงเนาะอ่ามีทุกวงการนะคะตรงนี้ก็ระวังไว้เพิ่มเติมฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ